จริงใจต้องไอแบงค์ เต็มใจต้องไอแบงค์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
พบกับเราสองคนอีกครั้งนะครับในรายการคู่ซี้ขี้สงสัย
รายการที่จะทำให้คุณเข้าใจระบบการเงินอิสลามมากยิ่งขึ้น
แหม่เสียงแล้วก็หน้าตาไม่ค่อยคุ้นเลยนะ
โอ้ อัลฮัมดุลิลละห์ดีใจมาก
รียูเนียนนี่
คือพอดีบางมุสลิมก็ติดภารกิจวันนี้ผมก็เลยต้องมาทำหน้าที่แทน
ครับ ครับ โอ้โห
แต่ไม่คุณผู้ชมไม่ต้องห่วงว่ายังไงรายการเราก็เนื้อหายังเข้มข้นเหมือนเดิม
เข้มข้นแล้วก็น่าติดตามเหมือนเดิมเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวขอรับโทรศัพท์นิดนึงนะครับ
เชิญนะ
ฮัลโหลครับ ครับ ขึ้นแล้วเหรอ อืมพันล้านเลยเหรอ
โอ้นักธุรกิจแน่นอน
โอเคโอเคครับผม ครับครับครับ
โอ้อัลฮัมดุลิลละห์ผมนี่มีเพื่อนรวยๆนะเมื่อกี้คุยเรื่องธุรกิจอะไรบ้างครับ
โอ้โห น้ำเต้า
เอ้า
พอดีมันไปพันร้านเลยบอกให้แฟนเนี่ย
อัลลอฮ์อย่างนี้ก็ต้องหาไม้ไผ่มาเปลี่ยน
ไม่ถ่ายดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บแล้วก็เลยจะให้เขาทำร้านใหม่โอเค
อัลลอฮ์ โอ้ ผิดหวังจริงไอเรานึกว่าแบบเป็นนักธุรกิจคุยธุรกิจพันล้านอะไรเงี้ย
อืม อ่ะทีนี้พอเรามาพูดถึงเรื่องธุรกิจเราก็
ก็นี่เมื่อกี้ผมว่าจะถามคุณน่าจะเป็นนึกว่าคุณเข้าใจเรื่องการลงทุนอะไรพวกนี้เป็นนักลงทุน
เออ อืม เรื่องตลาดทุน โอ้โห
ใช่ เพราะผมก็นี่แหละจะมาถามจะคุยกับคุณเรื่องว่าตลาดทุน
อันนี้ ใช่ ตลาดทุนเนี่ย
เพราะว่าเนี่ย คนก็สงสัยเหมือนกันว่าตอนนี้เขามีตลาดทุนแบบอิสลามด้วยเหรออะไรเงี้ย
ครับ เอ อจริงมันก็น่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะทีนี้เราต้องถามผู้รู้ดีกว่าบางตูแว
ก็เลย นะ แน่นอนแน่นอน
ครับ
มากับเรามีข้อสงสัยกับเราผมก็ต้องหาคำตอบให้ได้และวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากอาจารย์ปราโมทย์มีสุวรรณที่ปรึกษาด้านศาสนาของธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย
อ่า ครับ
มาร่วมให้ความรู้กับพวกเรานะครับวันนี้อัสสลามุอะลัยกุมครับอาจารย์
สวัสดีครับ
วะอะลัยกุมุสสลามครับ ประเด็นเกี่ยวกับตลาดทุนนะครับ ก็อยากจะ อธิบายคำว่าตลาดทุนก่อนนะครับนั่นก็คือตลาดที่มีการซื้อขายตราสารทางการเงินนะครับเช่นหุ้นกู้หุ้นสามัญ พันธบัตรรัฐบาลเป็นต้นนะครับ เพื่อที่จะให้หน่วยงานหรือคนที่ต้องการนะครับในการที่จะลงทุนระยะยาวเกิน1ปีนะครับ ทีนี้ เรื่องของตลาดทุนอิสลามเนี่ย ก็แน่นอนเหลือเกินตลาดทุนอิสลามก็จะต้อง มีโครงสร้าง นะในการที่จะไม่เกี่ยวข้องกับ เรื่องของดอกเบี้ยหรือว่าเรื่องของการพนันเรื่องของการเก็งกำไรเรื่องของการผูกขาดเหล่านี้เป็นต้น พูดง่ายๆก็คือว่าโครงสร้างของตลาดทุนอิสลามนั้นจะต้อง ไม่ผิดต่อหลักชะรีอะห์ นะครับ
โอ้โห
ญะซากัลลอฮุค็อยรอนครับอาจารย์
ยะซากัลลอฮ์ครับ
เป็นไง
ฮัมดุลิลละห์พอเข้าใจผมจะสรุปสั้นๆเลยนะตลาดทุนเนี่ยก็คือการลงทุนระยะยาวมากกว่า1ปีขึ้นไปส่วนตลาดทุนของอิสลามเนี่ยก็คือการลงทุนใน
เข้าใจไหม ครับผม
infrastructure เนี่ยที่มันเป็น มันฮาลาลนะไม่ยุ่งเกี่ยวกับดอกเบี้ยการพนันการเก็งกำไรอะไรที่ฮารอมเนี่ย เราต้องไม่เข้าไปยุ่งนะอันนั้นคือตลาดทุนอิสลามคร่าวๆก็ประมาณนี้
โอเคจากนั้นถ้าพี่น้องมุสลิมเราจะลงทุนก็
ครับผม ไปศึกษาให้ดี
ต้องลงทุนในตลาดทุนอิสลาม
อิสลามเท่านั้นมีให้เลือกมากมาย
เพื่อ ให้การเงินของท่านนั้นฮาลาลไปด้วยนะครับชีวิตก็จะได้มีบารักัต
ฮาลาลด้วย อัลฮัมดุลิลละห์ส่งผลให้ธุรกิจเนี่ยเจริญงอกงามเข้าไป
โอเค ครับผม
นะครับผมโอเค
แล้วก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับโรงแรมรีเจนต์รามคำแหง
ครับ
22 ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำวันนี้นะครับผม
โอ้โห สไตล์ของเขานี่คล้ายๆกับ
แนะนำเลยปรับปรุงโฉมใหม่นี่ผมว้าวเลย
โอ้โห เหมือนอยู่อังกฤษยังไงก็ไม่รู้นะโอ้อยากให้มาอยากให้มา
โอ้โหอยากให้ มาลองพักดูครับที่นี่
ครับผม
อาหารฮาลาลแน่นอน
สุดท้ายนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแล้วก็มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาหาพวกเราได้นะสงสัยเรื่องใดเกี่ยวกับการเงินอิสลามแล้วก็บางตัวพร้อมกัน
ครับ ครับผม
ครับ
ไอแบงค์ใครๆก็ใช้ได้
iBank ใครๆก็ใช้ได้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
จริงใจต้องไอแบงค์ เต็มใจต้องไอแบงค์